สวัสดีค่ะหนึ่งนาทีกับครูบุตรนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักต้นทุนสินค้าที่ขาย หรือต้นทุนขาย องค์ประกอบที่สำคัญของต้นทุนขายจะประกอบด้วย สาม ส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง สินค้าคงเหลือต้นงวด สอง ซื้อสุทธิ สาม สินค้าคงเหลือปลายงวด ซื้อสุทธิประกอบด้วยซื้อสินค้า บวก ค่าขนส่งเข้า หักส่งคืนสินค้า หักส่วนลดรับ เมื่อเรานำสินค้าคงเหลือต้นงวด บวกกับซื้อสุทธิ เราจะเรียกว่าสินค้าที่มีไว้เพื่อขาย นำสินค้าที่มีไว้เพื่อขายหักสินค้าคงเหลือปลายงวด ออกยอดเป็นต้นทุนขาย อย่าลืมนะคะ ต้นทุนขายประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สินค้าคงเหลือต้นงวด ซื้อสุทธิ และสินค้าคงเหลือปลายงวด เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ